หลังจบการประชุมใหญ่เดือนเมษายน ชินิจิ ยามาโมโต้ไม่ได้เดินออกไปแบบผู้นำที่เสร็จภารกิจ เขาเดินเข้าไปหายุวชนที่กำลังก้มหน้าเก็บกวาดอยู่เงียบๆ คนที่ไม่มีใครเห็นแต่ทำให้งานทั้งหมดเกิดขึ้นได้ เมื่อรู้ว่าพวกเขาพักอยู่ที่สุมิดะ ชินอิจิหยุดทันที เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่พื้นที่หนึ่ง แต่มันคือจุดเริ่มต้นของสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างอาจารย์มาคิงุจิกับอาจารย์โทดะที่สุมิดะครูใหญ่คนหนึ่งเคยเดินไปเยี่ยมเด็กยากจนถึงบ้าน เตรียมมันหวานกับข้าวปั้นให้เด็กที่ไม่มีเงินกินข้าว และศิษย์คนหนึ่งเขียนไว้ว่าอาจารย์คือผู้พิทักษ์ของผม สงครามพรากทุกอย่างไป อาจารย์มาคิงุจิเสียชีวิตในเรือนจำ แต่อาจารย์โทดะไม่ยอมแพ้ เขาลุกขึ้นประกาศเป้าหมายใหญ่ เพื่อต่อสู้กับความทุกข์ของประชาชน และเขาเลือกชายหนุ่มคนหนึ่ง ชินอิจิ ยามาโมโตะ วัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี ชินอิจิพูดกับตัวเองชัดเจนว่าหน้าที่ของศิษย์คือทำให้ความฝันของอาจารย์เป็นจริง ไม่ว่าจะยากแค่ไหน เขาลุกขึ้นสู้ จัดระบบ สร้างทีม แต่กำลังจากไม่กี่คน ให้กลายเป็นพลังของทั้งพื้นที่ ตารางชีวิตแน่นจนแทบไม่มีลมหายใจ แต่เขาเชื่อว่าการปฏิบัติที่แท้จริง คือการดึงเวลาจากความเหน็ดเหนื่อย มาใช้เพื่อผู้อื่น ไม่มีเวลาพบทุกคน เขาก็เขียนจดหมายเอง ส่งโปสการ์ดเอง ปลุกไฟทีละคน จนคนที่เกือบถอดใจลุกขึ้นอีกครั้ง และในที่สุดเป้าหมายที่ดูเป็นไปไม่ได้ ก็ถูกทำให้เป็นจริง ด้วยมือของคนธรรมดา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ชินิจิเล่าเรื่องนี้ให้ยุวชนที่สุมิดะฟัง ดวงตาเขาเป็นประกาย แล้วพูดชัดๆว่าสุมิดะคือปราสาทของประชาชน ปราสาทที่ไม่ได้สร้างด้วยอำนาจ แต่สร้างด้วยหัวใจ ความเพียร และความมุ่งมั่นของคนธรรมดา ชัยชนะของวันนี้ คือคำสัญญาว่าเราจะชนะในวันพรุ่งนี้